นี่โครี่กับข้าวที่เจ้าซื้อมามันไม่อร่อยเลย ก็ผัดกระเพราที่เจ้าชอบไง เจ้าซื้อมามันใส่ถั่วฝักยาว ไม่ใส่พริก ไม่ใส่ผงชูรส นี่มันกะเพราฝรั่ง มัน no Thailand มันบ่แซบเด้ออ้าย ครั้งก่อนเจ้าก็บ่นว่าผัดไทยบ้านไหนใส่ซอสมะเขือเทศ แล้วไหนจะแกงเขียวหวาน ที่ใส่ทั้งถั่วใส่ทั้งขิง ข้าก็ไม่รู้ว่าฝีมือป้าติ๋มหน้าปากซอย6จะทำให้ถูกใจเจ้า ข้ามองดูตอนป้าเขาทำแล้วก็พูดว่า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง สโลแกนหน้าร้านก็เขียนซะดิบดีว่า คำแรกติดใจ คำต่อไปติดคอ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ และวันก่อนข้าสั่งโรตีใส่ไข่ ข้าได้โรตีไข่ดาว ในจมูกกระทะที่บอกว่าให้ปิ้งไม่ไหม้เกรียมๆแต่ดันเอาน้ำซุปราดกระทะซะงั้น อาทิตย์ก่อนเจ้าก็บอกเจ้าอยากกินส้มตำข้าก็ซื้อส้มตำไก่ย่างมาให้ แต่เจ้าไม่ได้บอกข้าว่าเจ้าจะกินส้มตำปูปลาร้า แต่ว่าข้าไม่กินปลาร้า แต่ข้าก็แบ่งกินกับเจ้านะ ข้าให้เจ้ากินข้าวเหนียวจิ้มแจ่ว ก็ข้าเห็นว่าเจ้าชอบนอนนี่ ข้าวเหนียวมันทำให้ง่วง แต่ข้าซื้อมาเพื่อให้เรากินด้วยกัน โธ่โครลี่ ครั้งที่แล้วจะกินทุเรียนยังไม่แบ่งข้าเลย เจ้าเองก็แอบกินพิซซ่าหน้าสับปะรดเหมือนกันนี่ ไม่ได้แบ่งให้ข้าสักคำเดียว พิซซ่าหน้าสับปะรดมันผิดกฎหมาย ข้าไม่ได้แอบกินซะหน่อย ข้าเคยขอโทษเรื่องนี้กับเจ้าแล้วด้วยการซื้อ ลาเต้นมข้าวโอ๊ตแก้วใหญ่ ใส่น้ำเชื่อมแอลมอนด์แถมเอสเปรสโซ่6ช็อตใส่แก้วใบใหญ่อีก เจ้ายกโทษให้ข้าเถอะ เพราะตอนนี้ข้าหิวแล้ว ถ้าเจ้าไม่ยกโทษให้ข้า <laughs> ข้าจะอดข้าวอดน้ำประท้วงแล้วนะ เมื่อเช้าเจ้าเพิ่งกินซูชิปลาดิบไป เหลือแต่วาซาบิไว้ให้ข้าเหมาคนเดียว ก็แล้วแต่ ข้าจะลดน้ำหนักให้ผอมให้พุงหายไปเลย มีทุเรียนเหลืออยู่1ชิ้น ที่ข้าแอบเก็บไว้ นั่นก็แปลว่า ไม่ได้เอามาด้วยซะหน่อย มีเศษทุเรียนติดอยู่ในซอกฟันชิ้นหนึ่ง ข้าให้เจ้าชิมได้นะ ข้าจะป้อนเจ้าเอง แล้วรีวิวด้วยว่าเจ้าชอบ หรือว่าไม่ จะบ้าเหรอตัวเอง เป็นไง อร่อยไหม ข้าไม่ได้รับรสชาติอะไรเลย พอดีข้าเป็นร้อนใน แล้วก็เผลอ กัดลิ้นตัวเองด้วย เฮ้อ หัวจะปวด